ล่าสุดที่เป็นบอลอินฟูที่เขาไปแข่งกันนี้เป็นไงเล่นตำแหน่งอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เล่นหลังแล้ว
เล่นหลังแล้ว
อายุเยอะแล้วไปเล่นปีกกระชากไม่ไหวแล้ว
ที่เล่นมาอินฟูแบบหลายๆคนที่เตะฟุตบอลเนี่ยหลายๆทีมคิดว่าคนไหนที่แบบเก่งแบบเก่งมากๆเลย
ไมเคิลเบิร์น
ไมเคิลเบิร์นเขาเป็นนักบอลเลยใช่ไหมแล้วเอาแบบที่ถ้าไม่ใช่นักบอลเอาที่เป็นแบบ
ใช่เป็นนักบอลเก่า
เป็นอินฟูธรรมดานี่แหละแล้วแบบเอ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ
อินฟูเหรอ ที่ไม่ใช่นักที่เอาบอลมาก่อนนะก็ต้อง <laughs>
ว่าคุณบีอ่ะเคยชวนผมไปเตะบอลแต่ว่าผมไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว
อืม ครับ
เลยอยากรู้ว่าปกติอ่ะคุณบีอ่ะเตะบอลมาตั้งแต่ เมื่อไหร่แล้วก็ตอนเนี้ยได้ข่าวว่ายังเตะอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างแบบเตะจริงจังมีไปแข่งมีอะไรไหม
ผมมาเตะตั้งแต่โอ้เด็กเลยนะ เตะลูกบอลพลาสติกอ่ะ
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันฟุตบอลพลาสติก
เออ เตะตั้งแต่เด็กเลยเล่นแต่เด็กแล้วพอโตมาเราก็มีแข่งบอลโรงเรียนบ้างมัธยม
แล้วตอนตอนอยู่โรงเรียนนี่คือได้เป็นทีมโรงเรียนอะไรไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีครับมีครับ
อืม
ตอนอยู่โรงเรียนมัธยมวัดทองนะก็เคยไปแข่งเออไป
วัดธาตุทอง ตำแหน่งอะไรครับตอนนั้นตอนอยู่โรงเรียน
ตอนนั้นเล่นปีก
ปีก
เออตอนประถมก็ก็ก็เล่นก็ส่วนใหญ่จะเล่นปีกเราชอบแรงกิ๊กไงเราก็เล่นปีกใส่เบอร์สิบเอ็ดตลอด
อืม อ๋อ เล่นเท้าซ้ายหรือเปล่า
นะครับ แต่เล่นเท้าขวานะ
อ่าโอเคเป็นปีกแนวตัดยิง
ลูกเท้าซ้ายต้องเท้าซ้ายต้องไปเป็นลูกชายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ผมแล้ว
ตัดยิง อ่า ตัดยิงตัดยิง
เออ นะครับ แล้วก็พอเรา เรียนปวชวสอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้เตะบอลโรงเรียนแล้ว ตอนนั้นเราติดผู้หญิงแล้ว
ติดผู้หญิง
ติดหญิงแล้วเออเราเราไม่ได้ไปสายฟุตบอลแล้วแต่เราก็มีเตะบอลนะเตะเตะบอลเดินสายเตะบอลเดินสายแทนเอาไปเตะฟุตซอลกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อเตะบอลเดินสาย อ่าติดฟุตซอลด้วย
อ่าตั้งทีมกันแล้วไปไปเตะแข่งฟุตซอลอะไรเงี้ยตอน
แล้วเป็นไงครับผลงานดีไหมหรือว่าส่วนใหญ่ไม่
ก็ก็ได้มีมีปีได้รองได้รองแชมป์
ได้รองแชมป์อ๋อก็มีมีอยู่ก็โอเคมีผลงานอยู่
อืม ใช่
ตอนเล่นฟุตซอลนี่เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ผมส่วนใหญ่จะเล่น คือ
ฟุตซอลส่วนใหญ่ตำแหน่งมันวนๆใช่ไหมไม่ได้อะไรมาก
ใช่มันวนๆแต่ผมก็จะยืนต่ำหน่อย
อืม
อืมกึ่งกึ่งหลังหน่อย
อืม
ครับ
แล้วหลังจากตรงนั้นอ่ะณปัจจุบันอะไรอย่างงี้ก็เหมือนยังไปเล่นบอลเดินสายอยู่ป่ะครับ
ส่วนใหญ่เป็นบอลอีเวนต์แล้วตอนนี้เป็นบอล
อ่าตัดอีเวนต์
คอนเทนต์บอล influ แล้ว
ก็ อินฟูแล้วอ่าโอเค
เออ สนุกสนานกันไปมีรายการอะไรก็ไปเล่นกับเขา
แล้ว ล่าสุดที่เป็นบอลอินฟูที่เขาไปแข่งกันนี้เป็นไงเล่นตำแหน่งอะไรกันตอนนั้น
ตอนนี้เล่นหลังแล้ว
เล่นหลังแล้ว
อายุเยอะแล้วไปเล่นปีกกระชากไม่ไหวแล้ว
เออแล้วแบบที่เล่นมาอินฟูแบบหลายๆคนที่เตะฟุตบอลเนี่ยหลายๆทีมที่เขาเป็นอินฟูกันคิดว่าคนไหนที่แบบเก่งแบบเก่งมากๆเลย
ไมเคิลเบิร์น
ไมเคิลเบิร์น
น่ะก็นั่นแหละ
เขาเป็นนักบอลเลยใช่ไหมแล้วเอาแบบที่ถ้าไม่ใช่นักบอลเอาที่เป็นแบบ
ใช่เป็นนักบอลเก่า
เป็นอินฟูธรรมดานี่แหละแล้วแบบเอ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ
อินฟูเหรอ ที่ไม่ใช่นักที่เอาบอลมาก่อนนะก็ต้องจำปีศาจแดงสิ เออ
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
<laughs>
อ่าแล้วงั้นถ้าไม่ใช่อาจารย์บีปีศาจแดงเอาเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์แมนยูเอาแค่อินฟลูเอนเซอร์แมนยูแล้วกัน
อินฟูแมนยูเหรอโอ้โหหายากนะที่อินฟูแมนยูอ่ะอินฟูแมนยูก็เหลือแค่เจ๊ดำแล้วแหละ เพราะอินฟูแมนยูส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเตะบอลเท่าไหร่
อืม
จะมีไม่กี่คนมีแค่ผมเนี่ยจานบีแล้วก็มีอาเมียแล้วก็มีเจ๊ดำ
อืม
อ่าแล้วก็มีเลเซอร์เบนซ์
แต่ถ้าเด็ดสุดก็ต้องเป็นอาจารย์บี
ใช่
อ่าแน่นอนโอเค คลิปต่อไปถ้าผมจะเอาใครมาอีกหรือว่าถ้าใครอยากให้เอาคนไหนมาสัมภาษณ์เนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับอืม